การละหมาดเนี่ย มันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ มันมาตั้งแต่สมัยอับราฮัม 3,000 หรือ 4,000 ปีที่แล้ว นะครับ พ่อของอับราฮัมสังคมในหมู่บ้านของอับราฮัมเคารพกราบไหว้บูชารูปปั้นบูชาดวงอาทิตย์ดวงดาว สารพัดแต่อับราฮัมเนี่ยบอกว่า ไปเคารพกราบไหว้บูชาสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมาได้อย่างไรสิ่งเหล่านั้นแมงวันมาตอมหนูมากินอาหารที่คนมาถวายก็ ไล่แมงวันก็ไม่ได้ไล่หนูไม่ได้ และฉันเองเนี่ยฉันอยู่กับพ่อพ่อฉันทำรูปปั้นมา ฉันเดินเหยียบย่ำรูปปั้นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วทำไมคนเอาไปเคารพกราบไหว้บูชารูปปั้นมันจะเป็นพระเจ้าได้อย่างไร ในความเชื่อเนี่ยนะครับก็ขัดแย้ง กับคนในหมู่บ้าน นะครับจนต้องถูกขับไล่ออกมาอับราฮัมนะครับเกิดในอิรัก นะครับต้องเดินทางล่อนเล่ออกไป นะครับแล้วก็ไปถึง เมืองมักกะ นะครับที่คน muslim ไปทำฮัจญ์ในปัจจุบัน ซึ่งในเวลานั้นยังไม่ใช่เมืองแต่มันเป็นหุบเขาบักกะ อับราฮัมเดินทางไปที่นั่น แล้วพระองค์เนี่ยได้บัญชา อับราฮัมหรือนบีอิบรอฮีมนะครับว่า ให้สร้าง กะบะซึ่งเป็นอาคารสี่เหลี่ยมที่คน muslim เดินทางไปเวียนรอบตอนไปทำฮัจญ์ นะครับอับราฮัมก็สร้างกะบะขึ้นมา โดยมีลูกชายชื่ออิสมาอีลเนี่ย เป็นผู้ช่วย พอสร้างเสร็จขึ้นมาแล้วนะครับ อับราฮัมหรือนบีอิบรอฮีมก็พระองค์ ให้ฉันสร้างมาแล้ว และ ช่วยบอกวิธีการหน่อย ว่า จะให้ฉันสักการะพระองค์อย่างไรคือจะให้นมาซสักการะพระองค์อย่างไร พระองค์จึงได้สอนให้ พระองค์จึงได้สอนให้ฉะนั้น อับราฮัมก็ละหมาดตามที่พระเจ้าสอน ท่าทางการละหมาดของอับราฮัม นะครับปรากฏอยู่ในคัมภีร์ไบเบิลซึ่งมีก่อนคัมภีร์กุรอาน เพราะอับราฮัมเกิดเมื่อ 3,000-4,000 ปีก่อน นะครับเกิดก่อนสมัยนบีมุฮัมมัด นะครับพระเจ้าสอนท่าทางการละหมาดให้ อับราฮัมก็สอนลูกๆและก็บอกลูกๆให้ส่งทอดการละหมาด ต่อลูกหลานสืบทอดต่อกันมาเพื่อเป็นการแสดงความเคารพสักการะพระเจ้าและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับพระองค์ เพราะนั้นลูกหลานของอับราฮัมที่เป็นนบี นะครับไม่ว่าจะเป็นโมเสสไม่ว่าจะเป็นนบีดาวูดนบีสุไลมาน นะครับนบีอีซาหรือพระเยซูก็ละหมาดตาม ที่ อับราฮัมหรือนบีอิบราฮิมแสดงแบบอย่างเอาไว้ให้ นะครับนอกจากการนมาซแล้วเนี่ยนะครับนบีอิบรอฮีมเนี่ยยังสอนวิธีการทำฮัจญ์ คือการเวียนรอบกะบะฮ์ ให้ด้วย นะครับแต่เมื่อหลังสมัยนบีอิบรอฮีมจากไป ปรากฏว่า ลูกหลาน ของนบีอิบรอฮีมหรืออับราฮัมเนี่ยหลงลืม หรือไม่ก็ไม่สนใจทอดทิ้งการละหมาด นะครับทำให้การละหมาดเนี่ยมันเลือนหายไปแต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่ มันยังมีร่องรอยปรากฏ อยู่ในคัมภีร์ก่อนหน้าคัมภีร์กุรอานก่อนหน้าสมัยนบีมุฮัมมัด นะครับว่านบีทุกคนเวลานมาซ หรือศอลาจะก้มกราบต่อพระเจ้า นะครับหน้าผากจดพื้น ในคัมภีร์ไบเบิลเราพบด้วยนะครับว่าพระเยซู นะครับก่อนจะเข้าไปใน โบสถ์ ล้างเท้าครับ เข้าไปข้างในแล้ว ยกมือ นะครับแล้วก็อธิษฐาน แต่ปัญหาก็คือยกมือเนี่ยยกอย่างไร อธิษฐานอ่านอะไร และยังมีปรากฏในคัมภีร์ไบเบิลอีกด้วยว่าพระเยซูเนี่ย นมัสการพระเจ้าโดยการก้มกราบแต่ในระหว่างก้มกราบเนี่ยอ่านอะไร สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเลือนหายไปหมดแล้ว นะครับเพราะนั้นที่ชาวยิวชาวคริสเตียน จึงไม่ได้มีการก้มกราบ นะครับโบสถ์ของชาวคริสเตียนก็มีม้านั่ง นะครับใส่รองเท้าเข้าไปไม่ต้องมีการล้างเท้าอะไรทั้งสิ้น นะครับเพราะนั้นชาวคริสเตียน ตามโบสถ์ก็จึงมี วิธีการอธิษฐานที่แตกต่างกันไปนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไม อัลลอฮ์จึงได้ส่งนบีมุฮัมมัดมาเพื่อที่จะปฏิรูปการแสดงความเคารพสักการะต่อพระองค์ที่เรียกว่าการศอลา นะครับแล้วก็ให้มาเป็นแบบอย่างกับคนที่ศรัทธาในพระเจ้าเพราะฉะนั้นคนที่ศรัทธาในพระเจ้า นะครับเมื่อกล่าวว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ และมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์นั่นหมายความว่าคุณได้สัญญากับพระองค์ว่าคุณจะปฏิบัติตาม คำสั่งของพระองค์ที่ส่งผ่านนบีมุฮัมมัดมา เพราะในอิสลามนะครับ believe แล้วต้อง obey ด้วยคุณ believe ใน God เมื่อคุณ believe ใน God เชื่อในพระเจ้าคุณต้องเชื่อนบีมุฮัมมัดและเชื่อฟังด้วย นั้นนบีมุฮัมมัดก็จะมาแสดงแบบอย่าง ฉะนั้นนบีมุฮัมมัดก็จะแสดงแบบอย่างการละหมาดให้ในสมัยของท่านเมื่อ 1,400 ปีที่แล้วและแบบอย่างของท่าน ก็เป็นที่ยึดถือและปฏิบัติโดยผู้ศรัทธาในพระเจ้าทั่วโลกดังนั้นคน muslim นะครับไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ มันก็จะมีความเหมือนกันในการละหมาด นะครับคุณไปดูได้นะครับคนฝรั่งในยุโรปอเมริกาแอฟริกาชาวอินเดียปากีสถานถ้าเป็น muslim แล้วเนี่ยนะครับ มันจะมีความเหมือนกันในเรื่องของการละหมาดที่มีแบบอย่างมาจากนบีมุฮัมมัดนะครับ